สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมน่าจะเกิดทุกท่านเห็นคลิปนี้แปลว่าผมได้ไปแล้วครับผมนะ จากไปอีกแล้วผมนะ ไปญี่ปุ่นเลยแล้วกันเพราะกำลังรีบอย่าลีลาเยอะ <laughs> ผมจะไปญี่ปุ่นครับผมนะ ก็ในวันที่ผมลงคลิปนี้ผมได้ไปญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมนะ ก็ช่วงนี้คลิปก็อาจจะลงน้อยขึ้นนิดนึงครับผมนะ เพราะว่าผมเตรียมการไม่ทันนะ แต่ไม่เป็นไรผมนะ ผมมีเตรียมคลิปไว้อยู่ไม่ต้องห่วงผมนะ ผมจะไปตั้งแต่คืนวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ตอนเย็นๆผมนะ ผมจะกลับมาถึงไทยตอนวันที่ 31 ตอนเย็นๆครับผมนะ ก็พอผมกลับมาแล้วเดี๋ยวเกมที่ผมไม่ได้อัปเดตในช่วงที่ไปก็เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของของรางวัลของคนที่ชนะเกมตู้ปิงปองครับผมนะ ผมยังไม่ได้จัดส่งนะ ขออภัยด้วยผมนะรอผมกลับจากญี่ปุ่นก่อนแล้วผมจะรีบจัดส่งให้ครับผมนะ ก็เย็นวันที่ 31 นะเอาเป็นว่าก็ไว้เจอกันครับผมนะ เดี๋ยวผมไปญี่ปุ่นก็จะ อาจจะเอาอะไรมาฝากครับผมนะจัดคลิปแน่นอนว่าผมต้องไปคีบ figure ตุ๊กตาแน่นอนเขาจะอัดคลิปมาฝากทุกท่านผมนะบรรยากาศได้ยินว่าช่วงนี้ญี่ปุ่นมันหิมะตกปะถ้าเจอหิมะจะถ่ายมาให้ก็แล้วกันครับผมนะ โอเคงั้นก็ไว้เจอกันเด้อสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไปญี่ปุ่นแล้ว bye and good night มั่วปอมปอม
เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page /Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ